FC มีเฮคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้เอ้าเจนหายไปไหนอะ ไหนอะ ไม่เห็นเลย
โอเคค่ะ วันนี้จะมาดำเนินรายการแทนพี่บัว
เฮ้ยโถเฮ้ย มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ FC ที่จะมาฟินในวันนี้นะครับ ชุด FC ของน้องไข่มุกครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ทั้งครอบครัวเลยเหรอคะ
โอ
มาเป็นค้รอบครัวเหรอ
มาเป็นคู่มาเป็น
ไม่ใช่นะมันครอบครัวคนอื่น
เป็นคู่กัน
ชื่ออะไรกันบ้างครับชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อผมชื่อซูมครับ
ฮะ
ซูม
ซูมครับ
ซูม
ซูม
ซูมกับ เหมย
เอ้ย
ซูมเหมย เสยมุม อะไรอ่ะ
ขำอะไรขนาดนั้นเนี่ยเธอ
แล้วทำไมถึงชอบไข่มุก
ก็ติดตามมาตั้งนานแล้วครับ เพราะว่าเห็นตั้งแต่ตอนเดบิวต์แล้วก็ชื่นชอบ
อ๋อ
มีความสามารถแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยแล้วก็
น้องเพลงเพราะด้วย
เก่งมากๆเลยครับเป็นกำลังใจ
ไหนทำท่าเพนกวินเพนกวินให้ดูหน่อย
นี่คือ FC ไข่มุกนะครับ ต่อไป FC ฝั่งน้องเจนนะครับ มาแล้วครับ FC ฝั่งน้องเจน FC ฝั่งน้องเจนชื่ออะไรกันบ้างครับ
โอ้ดูทรงไม่น่าเป็น FC นะครับเนี่ย
ไอติมโอ้โหชื่อซะน่ากินเลยอีกคนนะครับ
ชื่อแฟรงก์เฟิร์ตครับแฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตไอติมทำไมถึงชอบน้องเจนครับ
เจนน่ารักแล้วก็หุ่นดีด้วยแล้ว
โอ้โหทำไมสะดุ้งขนาดนั้นล่ะเธอ
ตัวเขาเองยังไม่ยอมรับเลยนะ หน้าเหมือนสล็อตเหรอทำไมอ่ะช้าๆเหรออ๋อตาโตๆมีแก้ม อันนี้เราแยกกันไหมหรือไง
ไปเล่นด้วยกันเลย
ไปเล่นด้วยกันเมื่อพี่ด้วย ไม่มีมั้ง
ด้วยค่ะด้วย
ต้องขอบอกแล้วครับว่าการเล่นเครื่องเล่นเนี่ยตะบวยเนี่ยอะไรที่หมุนๆเสียวๆเนี่ยไม่มีทางได้กินเขาหรอกครับ
โอเค
พี่เจนน่ารักกว่าเยอะ
อ้าวเอาไงเนี่ย
อุ้ยไม่เป็นไรเรา
พี่เจนน่ารักกว่าพี่เจนน่ารักกว่ามาก
ใช่พี่เจนน่ารักกว่าใช่ไหมคะพี่ไข่มุก
โอ้โหขิงใส่กันซะด้วย และในภารกิจนี้ต้องเจอนะครับก็คือ FC สายขิงขิงกันอวยกันหมั่นไส้กันแล้วก็ตีกันไปเลยโอ้ยโหดร้ายอะไรขนาดนั้นเนี่ย
พี่เจนเป็นมาหมดแล้ว
เป็นอะไร
เขาหุ่นดีด้วย
ไม่ดี
แต่ก็ทำอะไรเจนไม่ได้ละครับ
ไป ไข่มุกผมไม่ดี นี่ไข่มุกไม่ว่าอะไร
ดีกันนะ ดีกัน
โอ้นี่พยายามเชื่อมโยงนะครับ
ขอนิ้วก้อยหน่อย ขอนิ้วก้อยหน่อย
ขอโทษนะใจเรามีแค่แบบเจนคนเดียวอะ
โอ้โห
โอเค ถึงแล้ว Super Splash
อุ้ยนี่เราได้ Super Splash ใช่ไหม
และในระหว่างที่ปั่นกันไปแล้วครับ ก็มาปั่นกันถึงนี่นะครับ เครื่องเล่น Super Splash โอ้ยงานนี้มีเปียกแล้วครับ เอ๊ะแต่เมื่อกี้เปียกไปแล้วนี่หว่า
Let's go เราจะเปียกแล้วนะ เราจะเปียกแล้ว
วัดกันยังไงได้อะสมมติว่าเนี่ยชอบไข่มุกแค่ไหน กับฝั่งเนี้ยชอบเจนแค่ไหนอย่างเงี้ย
สังคมแตกแยกก็เพราะลุงอย่างแกนี่แหละ
เพราะว่าพี่ไข่มุกสเปคผมแล้วก็น่ารักมีความสามารถเยอะมาก
พูดไข่มุกมีความสามารถมากแสดงว่าเจนไม่มีความสามารถเหรอ
ความสามารถเยอะมากพี่เจนอ่ะ
อ้าวผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
คนเดียว คนเดียวผมไม่แลมอง อะไร อะไรขัดจังหวะ หาเรื่องเหรอ
ล้อกันเล่น